สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่อุ๊ชาแนลค่ะ วันนี้นะคะแม่อุ๊จะพาทุกคนไปทำเมนูอาหารใต้ๆทานกันอีกแล้วนะคะ เมนูวันนี้ที่จะแนะนำก็คือแกงส้มหมูสามชั้นค่ะ ใส่มะละกอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบของเครื่องแกงส้มกันเลยนะคะ เกลือป่นค่ะ กระเทียมหอมแดง พริกแดงจินดาขมิ้นแล้วก็พริกแห้งนะคะ นำส่วนผสมทุกอย่างนี้ไปปั่นหรือโขลกตามถนัดเลยนะคะ แล้วก็มีกะปิค่ะ ของมิวประมาณ2ช้อนนะคะ2ช้อนนิดๆค่ะ น้ำมะขามเปียกเข้มข้นนะคะ มิวคั้นเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็เนื้อหมูค่ะ เนื้อหมู3ชั้นนะคะ หั่นชิ้นก็ตามชอบเลยนะคะ จะเล็กจะหนาจะบางขนาดตามไหน ก็ได้หมดแล้วแต่นะคะ ล้างให้สะอาดค่ะ ในส่วนของผักวันนี้แม่ใช้มะละกอเหลืองหน่อยนะคะ ก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ แล้วก็จะมีถั่วฝักยาวด้วยนะคะ แซมเพื่อเพิ่มสีสันค่ะ วัตถุดิบพร้อมแล้วเราก็มาทำการแกงกันเลยนะคะนำกระทะตั้งไฟค่ะ แล้วก็นำเนื้อหมูนะคะ ใส่ลงไปก่อนเลยนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ ใส่เนื้อหมูลงไปรวนก่อนค่ะ เพื่อให้เนื้อหมูของเรามีความตึงตัวนะคะ ก่อนที่จะนำไปแกงนะคะ ก็เพิ่มรสชาติให้แกงของเรามีความอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ พอเรารวนเนื้อหมูมาจนได้ที่แล้ว เนื้อหมูของเราก็ตึงตัวดีแล้ว เราก็จะใส่ น้ำเปล่าลงไปนะคะ ใส่ลงไปให้ท่วมเนื้อหมูเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องแกงค่ะ เครื่องแกงที่เรานำไปโขลกหรือปั่นก็ตามแต่ถนัดของแต่ละบ้านเลยนะคะ ใส่เครื่องแกงลงไปแล้วก็ใส่กะปิค่ะ กะปิที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ก็ทำการละลายเครื่องแกงกับหมูให้เข้ากันนะคะ แล้วก็รอให้เดือดค่ะ ก่อนที่จะรอให้เดือดก็อย่าลืมใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ความเปรี้ยวก็แล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ แม่จะใส่ลงไป2ทัพพีนะคะ คราวนี้ก็ทิ้งไว้เดือดเลยค่ะ พอแกงของเราเดือดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ผักก็ถั่วฝักยาวก่อนเลยนะคะ เพราะว่ามะละกอเดี๋ยวใส่ทีหลังค่ะ เพราะว่ามะละกอมันมีความเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่ถั่วฝักยาวลงไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการปรุงรสกันก่อนนะคะ ด้วยเกลือป่นค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปอย่างเดียวก่อนนะคะ น้ำตาลยังไม่ได้ใส่นะคะ ส่วนผงปรุงรสนะคะ บ้านไหนชอบก็ใส่ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แกงก็เดือดขึ้นมาอีกครั้งแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้เราก็จะใส่มะละกอลงไปเลยค่ะ เพราะว่ามะละกอสุกง่ายนะคะ เราจะใส่ทีหลังถั่วฝักยาวนะคะ ใส่มะละกอลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสดูนะคะ รสชาติก็ปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบของแต่ละบ้านเลยค่ะสำหรับเมนูแกงส้มนะคะ ก็เสร็จแค่นี้นะคะสำหรับเมนูแกงส้มหมูสามชั้นใส่มะละกอนะคะ แล้วก็ แซมไปด้วยถั่วฝักยาวค่ะ ก็ชิมรสให้ได้ตามชอบใจนะคะ จากนั้นก็เราจะใส่น้ำปลาลงไปเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความหอมและกลมกล่อมให้กับตัวแกงส้มของเราค่ะ รสชาติก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบของแต่ละบ้านเลยนะคะสำหรับเมนูแกงส้มนะคะ บางบ้านก็อาจจะไม่ใส่น้ำตาลเลยก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เลยค่ะ ก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะสำหรับเมนูหมูแกงส้มหมูสามชั้นนะคะ ก็ปิดไฟได้ค่ะพอเราปิดไฟนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายสุดเลยก็คือโรยด้วยน้ำมะนาวสดค่ะ การที่เราปิดไฟแล้วค่อยใส่น้ำมะนาวสดก็เพื่อที่จะให้ตัวแกงส้มของเราตัวรสชาติของน้ำมะนาวไม่มีความขมนะคะ มันจะทำให้แกงส้มของเรามีความหอมชวนทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็ลองไปทำทานกันดูนะคะสำหรับเมนูอาหารใต้ๆอาหารพื้นบ้านเมนูแกงส้มนะคะ แมวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่อง YouTube แมวชาแนลเพื่อเป็นกำลังใจแมวทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ